พรรษาเห็นบ่ถือเอาถือเอา
อืม เอาไปไหว้ปู่เด้อแม่เด้อ
จ้า
มีกล้วยมีน้ำแดง <laughs> ครับมาแดงค่อยไหว้ปู่
มือแรงเนาะ มือแรง เออเออมือแรง
มันออกพรรษาทำบุญ
ชุด จ้า ชุดอันนั้นให้เพิ่นนำ
ครับ
ผมยินได้ว่าดีเว้าโยมาตาวัด อีแม่เจ๊สั่งมาหาเจ้าอยู่เฮ้อกลับมาอีกบ่นอบัดถือว่า <laughs>
<laughs>
เออ
เก็บตังค์ไว้ลงอยู่ฝนตกพอดี
จ้า ห่วย เอ้าว่าท่านได้จับให้เขียนจะไว้แต่มื้อคืนนี่
ครับ พอดีแหละแม่จับให้เลย
จับจับเอาอยู่นี่แหละเนาะ
ครับจับนี่แหละ
อืม
จับสดๆนี่แหละฝนกระตก
แม่ก็เสียดายอันรัฐบาลไทยแห้งแห้ง
มันหนามาศูนย์ศูนย์มาแม่เนาะมาศูนย์หนึ่ง
กระเบื้องซอยแหน่นั่นนั่น
ครับศูนย์เก้าก็มีเบิ้ง
นั่น ก็เลยตัดเอาศูนย์เก้าให้เห็นบ่แม่ตัดศูนย์เก้าให้
<laughs> ครับ ครับแมนเดียว
ศูนย์ศูนย์ไผสิคิดว่าอันสิออกเนาะเบิ่งแน่นบ่
เก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้า
จ้า
<laughs>
โอ้ยคักเนาะสองหกก็มีอยู่
ครับ
ตะบันออกตัวนั่น
ครับเราตัวกลับ
จ้า
ดอกหกสอง
บ่บ่ได้จับให้
อ่ะก็บ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะแก่ตัวใหม่เนาะ
โอ้ย สิบ่ให้เขาอยู่บ่ ว่าต้องยอมมันน่ะเนาะ
มันกระตกแค่ตังลงบ่ได้บัดนี้
โอ้ <laughs> เดี๋ยวนะ อ่า
อ่ะแม่จับเลยครับ
อืม
พอดีร้อยเก็บตังลงมาฝนมันตก
เออ เขียนกันนะ โอ้ยโอ้ย ออกพรรษาแล้วไก่เข้าจ้า
เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาเด้อปู่เด้อสิได้มีเงินทำบุญ
อืม
ออกพรรษา ถ้าฝนมาตกก็มาแต่ ไปไหว้ปู่เด้ฝนหันตกก่อน
อ่า
แม่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ไหว้ให้
จ้า
อ่ะสวัสดีคุณแม่น้อยอีกครั้งนะครับสวัสดีครับแม่
จ้าจ้าสวัสดีจ้าโอเค
ครับเดี๋ยวให้แม่น้อยจับให้สดๆนะครับเพราะว่าแม่น้อย
แม่ว่า ว่าสิ ว่าสิอันนี้คักๆเนาะ
ไปวัดมาบ่แม่
ไปวัดอยู่
ไปมาแล้วบ่
ครับ
จ้าไปเบิ่งเพิ่นร้องสารพัน
โอ
ครับ
้
วันที่สิบแปดได้ออกเนาะ
ครับ พรุ่งนี้นะครับสิบแปดนะครับ วันศุกร์ปกติเป็นวันของปู่และวันศุกร์
จ้าเนาะ
<laughs> ครับ
พ่อใหญ่เรียนซื้อเลขบ่กลับมาทำเป็น
หืม
ซื้อศูนย์หนึ่งกับอันเก้าเจ็ดแม่มื้อคืนนี่
อืม
บ่
เพิ่นว่าซื้อเลขหลายตัวนี่
โอ้
ตั้งสองร้อยเลย เพิ่นซื้อตัวละหลายก็เข้าใจ
เกือบนะครับเนาะ
อืมเพิ่นบ่กลับ
หมดสองร้อยบ่แม่
เมื่อสองร้อยเพิ่นซื้อ
ครับ ให้คุณแม่คำนวณให้สดๆนะครับตำลาวกับแม่น้อยนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบแปดนะครับวันศุกร์ที่สิบแปดตุลาคมนะครับ
มันคือเฮ็ดคักแท้หนิโอ้อย่าเฮ็ดกันคักเลยทอนให้เข้าเถาะอย่าเอาหนีจากเถาะเอาเข้าเด้อบัดนี้ออกพรรษาแล้วเหรออย่าเอาหนี
พอดีไปไหว้ปู่หอมเนาะแม่เนาะ
อ๋อ อย่าเอาหนีของลูกของหลานแหม
รดน้ำใหม่น้ำแดงนะครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีแม่น้อยอีกรอบค่ะ
ให้แม่ไหว้ปู่ให้
จ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซีจ้าจะได้เนาะออกพรรษาเดี๋ยวขอให้เข้าเด้อบัดนี้
เด้อพี่น้องเด้
จ้า
อ
ก็เว้าให้หมู่เจ้าฟังอยู่ว่าศูนย์มาหลายเนาะ
ครับ
ค่ะ
ลาวก็ได้ไทยก็ได้
จ้าแม่
มีอยู่เด้บ่ได้
มาพันมาน้ำกันเนาะครับเนาะ
ศูนย์ศูนย์เก้านี่เขามันคือสั่งแฮงแต่คือไปตัดเนาะ
ค่ะ
<laughs>
เบิ่งในเจ้าก็เยอะเบิ่งซอยแหน่นั่น
แม่หน่อยให้ศูนย์ศู
ศูนย์ศูนย์
<laughs>
นย์เก้า
เก้าแหมไปตัดเอาศูนย์เก้าก็บ่คิดว่ามันสิมาก็บ่ได้จับให้เนาะ
ศูนย์ เนาะโอ้เลขมันเข้าพี่น้องแต่ว่าก็จับคู่บ่ได้เนาะแม่เนาะจะไปต่อหรือพอซ้ำนี้พี่น้องสู้บ่สู้พี่น้องคอมเมนต์มาแหน่เด้อ
มันคือคักเลย จ้ะ ให้เข้าเด้อบัดนี้ อืม
สู้หรือไม่สู้คอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ
<coughs> ให้ยายน้อยสู้ให้บ่
สู้บ่
<laughs> ให้ยายน้อยสู้บ่น้อ เอฟซี
อ่าถือว่าเป็นมือดีนะครับออกพรรษาปูพนาจะเมตตาให้เฮาอย่างเนาะแม่เนาะ
เอ้ย จ้า จ้ายายน้อยก็คิดเนาะ
ครับ
บ่ถูกหลายก็ได้
คิดนำ เอฟ ซี อยู่
แม่นอยู่
นะคะ
จ้า
อ่ะคันผู้ใดอยากให้กำลังใจก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องค่ะไม่น้อยก็
หนึ่งหนึ่งเอาให้อยู่บ่จั่งใด <laughs> เอาโลดละเว้ยมันอยู่ในสูตรเพิ่นเห็น
ท้อแท้อยู่นะคะ แต่ว่าก็ต้องสู้
ครับ
บ่ครอบบ่เอาอยู่ในสูตรน่ะบ่เข้าให้อยู่น่ะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นวันของเฮาอยู่หั่นล่ะเนาะแม่
จ้าจ้า
ให้อยู่ดอกแม่เรามีกำลังใจดีนะคะท่านผู้ชม
<laughs>
เอฟ ซี ก็โทรมาให้กำลังใจอยู่เรื่อยนะคะ
จ้า
ถ้าแม่นว่าหยุด เอฟ ซี ผู้เพิ่นถามมันก็สิบ่ได้เด้
จ้า
เป็นแนวทางไว้เนาะแม่เนาะ
คันผู้ใด
จ้า
เพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ค่ะ
จ้า
คันผู้ใดอันว่าอั่นโอ้ยอยากเซาเมื่อยก็เซาได้นะคะเบิ่งไว้ซื่อๆก่อนก็ได้นะคะเนาะแม่เนาะ
อืม จ้า
คันผู้ใดว่าโอ้ยสู้ต่อ
เออ <laughs>
ก็เอานี่ละมื้อนี้ละเอาให้ไปในวันที่สิบแปดเนาะจ้ะ
จ้า
นะคะอ่ะ เอฟ ซี บอกว่ายกนิ้วให้เลยให้สู้ๆว่าซั่นไปต่อจ้าคุณออนิมาบอกว่าไปต่อนะคะคุณออนิมาบอกว่าสู้ๆเด้อแม่ว่าซั่น
<laughs> เลขเด่น <laughs> เลขเด่นก็เข้าให้อยู่ดอกเนาะ
ครับเขาแต่เด็กเด่นเนาะแม่เนาะ
จ้าเก้ากับศูนย์เข้าให้เพิ่นอยู่
ครับ อ่ะสำหรับสถิติเดิมของคุณแม่น้อยนะครับแต่เสียดายเสียดายนะครับเด็กมาเบิ่นนะครับ
อืม
ศูนย์หนึ่งตัวใกล้เคียง
มาเบิ่น มาเบิ่นศูนย์ศูนย์นะครับ สองศูนย์
โอ้คักอยู่เนาะ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยมาออกศูนย์ศูนย์
อืมศูนย์หนึ่งก็ให้เนาะ
ครับศูนย์หนึ่งก็ให้นะครับ
แม่ก็คิดอยู่เดะ
อ่ะเป็นสถิติเดิมของคุณแม่น้อยนะครับ
ก็ว่า
ย่านมันบ่ออกศูนย์ศูนย์เนาะ
เอามาตามต่อนะครับ
แม่นอยู่
มื้อนั้นผู้ใดให้ลาวศูนย์ศูนย์โอ้แม่พักคนละคน
<laughs>
เพิ่นให้ศูนย์ศูนย์ว่ามื้อนั้นแม่พัก
เข้าของเรา
ของแม่พักก็บ่เข้าตำไทย
บ่
จ้ะ
โอ้มาสั่ง
ใครเข้ามานะคะ ก็พิมพ์คำว่ารอได้เลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่นะคะ ให้คือเก่าแม่ว่านะคะ
อือฮึ
แต่ว่ากะคันผู้ใดอ่าอยากได้ก็ให้รอเบิ่งคันไผบ่ชอบก็ผ่านได้พี่น้องคันไผแบบว่า อ่าอยากอยากรอเนาะ
อ่า
ในงวดนี้ก็ให้ให้รอก่อนสักสักแป๊บเดี๋ยวแม่กำลังคิดตัวเลขให้แบบสดๆนะคะ
แม่คิดเบิ่งก่อน ไอ้เล่ ไอ้เล่ว่าข้อยบ่ให้
เป็นไรก่อนแม่
ไปบ่ให้ดอกมันบ่ออกติมันบ่เข้าติ
<laughs> มาแม่อยากหัว
<laughs> บ่ให้ผัดใจออกว่าติแม่เลขบ่เข้าผัดใจออกสิบ่คะ
แม่น เพิ่นใจออก
ก็ธรรมดาละแม่ คุณสุนทรบอกว่าสู้นะครับ
เนาะ
คุณ
อ่ะกำลังใจหลายหรอกแม่
คุณบัญญัติบอกว่ารอ คุณสุกัญญาบอกว่ารอจ้าเห็นบ่
<laughs> รอแม่น้อย
F เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจมาเรื่อยๆนะคะ
จ้ะ
คุณเอ่อพันนีบ่ คุณปานีตบอกว่ารอค่ะ เห็นบ่ เอฟ ซี เพิ่นก็ ให้กำลังใจมานะคะท่านผู้ชม
รอแม่น้อย เนาะออกพรรษาหาเพิ่นให้เนาะ
แม่ก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัว
ครับ
อืม
ได้พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ เป็นแนวทางให้
ค่ะ ถ้าแม่นฮู้ก็โอ้ยเอาผู้เดียวพู้นแหล้ว
อืม แม่บ่ได้จับไว้
ครับจับสดๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะจับสดๆเลยให้
เราคำนวณไว้แล้วแต่ว่าคัด
เจ็ด เจ็ดเก้าก็ให้เด้อเจ็ด
คัดมาให้ซื่อๆ ครับ
เจ็ดแปดก็ให้คือเก่าล่ะบ่
ค่ะ
เอาเขาแล้วโป้งโอเค
<laughs> ออกพรรษาแล้วปู่สิบ่ให้อยู่บ่
<laughs> ดังแล้ว ครับ
อืม ให้เด้อปู่เด้อบัดทีนี้
กันน้ำน้ำแดงนะครับกับกล้วยซุกนะครับให้ปูให้แม่หน่อยไปถวายปูนะครับเพราะว่าฝนตกดินที่แรกว่าจะไปหาปูครับมื้อแรกค่อยแม่ไป
จ้ะมื้อแลง มื้อแลงเนาะ เพราะว่าอั่น
ถวายปูนะครับ
จ้ะ
แม่ให้เจ็ดชุดป่ะแม่
จ้ะ
อืมวันนี้ให้เจ็ดชุดนะครับ
เอาเท่านี้ละ เอาเท่านี้ละ
ครับ
หลายดอก
จะตกใจด้วยครับเด้อ
ออก
มันออกพรรษา
ออกพรรษาแล้วเพิ่นก็สิบ่ให้เข้าอยู่บ่น้อให้เข้าเด้อ
ครับ
รอสิเข้าเห็นบ่เพิ่นก็ยังออกนำให้อยู่ แม่ก็คิดอยู่ว่า เข้าพรรษาแล้วเป็นจั่งใดน้อใครโตเพิ่นก็ยังมาตูดเข้าให้อยู่
ครับ อ่ะสายวิ่งสายลูกเด่นยังแม่
<laughs> นะ
เด่นยังครับ
เด่นแปดกับศูนย์
ครับ เด่นแปด
เอาแปดกับศูนย์เด้อ
ครับ
มันศูนย์มันยังหลายอยู่ ติดตามไปเลย
ติดตามไปเลยนะครับ
จ้ะ
อ่ะ วงกลมตัวได้แม่
เอาแปดศูนย์
ครับ
เจ็ดแปด อืม เอาเจ็ดคือเก้านี่ล่ะ จังเข้าดี
วงกลมให้สี่ชุด แปดศูนย์
จ้ะ
ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองมาแม่
จ้ะนี่
หนึ่งสองเจ็ดแปดนะครับตัวกันจะมีหนึ่งหนึ่งสามหกและศูนย์เก้านะครับ
จ้ะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้เป็นต้นฉบับของคุณแม่น้อยให้มานะครับแอดมินจะหลอกให้ นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ
รัฐบาลไทยบ่ทันเอาละเนาะ
ยังว่าเอาอยู่แม่ครับ
อืมพักสักก่อน แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนี้
พักไว้ก่อนก็ได้แม่
อืม เขียนไว้ถ้าเบิ่งอยู่
ถ้าเอาโค้งสุดท้ายบ่รัฐบาลนี่
เพิ่นยังเบิ่ง <laughs> น้าแดงยังมาซิมป้าน้อย บ่แม่นเอาเลขเจ้าหนีบ่ <laughs> ว่าจะ
เป็นไร
น้าแดงว่าบ่แม่นมันเอาเลขเจ้าหนีบ่มัน มันเฮ็ดเอาคักๆเราว่า
<laughs> เป็นเหตุแต่นี้เด็กไม่หน่อยบอก
อืม เอาให้เบิ่งตัวอย่างนี่ซื่อดอก
สำหรับตัวกันของคุณแม่นะครับ จะมีหนึ่งหนึ่งสามหกและศูนย์เก้านะครับ
อืม
แม่ว่าให้สามตัวป่ะครับ
อืม สามตัวบ่เบิ่งในสูตรเพิ่นก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยว แม่เอามาเบิ่งในสูตรก่อน เอาเด้อ เอาอยู่ใต้ตัวออก หนึ่งแปดศูนย์
ชุดเดียวแม่เอาชุดเดียวพอครับหางเดียวเลยหนึ่งแปดศูนย์มาแม่
เอาตัวเดียวบ่ จ้า
อ่ะสำหรับแนวทางสามตัวนะครับแม่น้อยให้ชุดเดียวครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับ
อืม อยากให้เข้าสามตัวนะเอฟ
ครับ
ซี ได้เงินได้คำ
วันนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นตำลาววันที่สิบแปดนะคะ
มันจะอยากหัวเนาะเรา
ตัวเลขจะเป็นแนวทางของวันที่สิบแปดตุลาคมนะคะพศสองพันห้าร้อย
หวยไทยเข้าเจ้าหกเนาะ
หกสิบเจ็ดนะคะ
ครับ
เข้าอยู่
ส่วนเลขไทยเข้าเลขวิ่งแต่หกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ
จะศูนย์อยู่นะโอ้ย
ชุดกันมีสามชุดนะ แม่ให้
ฮะ
แม่ให้แค่เจ็ดชุดเนาะ
จ้า
ครับ
วัฒนันละนี่
อ่ะ คุณแม่ว่าน้อยๆแคนๆนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เด่นแปดรองศูนย์นะครับ อ่ะ เอฟ ซี เพิ่นจะรอดนนะแม่
จ้า
อ่ะแม่ ตรวจสอบกัน พอคิดตรงนะครับเนาะ
จ้าบ่ผิดเนาะ
บ่ผิด
อ่า
<laughs> อ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางตำลาวแม่น้อยนะครับ
เด้อ ออกพรรษาแล้วก็ให้เข้าเด้อบัดทีนี้
สาธุเนาะแม่เนาะ
จ้า
สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ก็แคปหน้าจอได้นะคะ ตัวเลขของแม่น้อยนะคะท่านผู้ชม ภาพชัดไม่ชัดยังไงคอมเมนต์มาได้นะคะ
วงกลมสีแดงจะเป็นชุดเน้นของแม่น้อยนะครับ จะมี แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง และเจ็ดแปดนะครับสำหรับตัวกันก็ห้ามตัดทิ้งนะครับ จะมี หนึ่งหนึ่ง สามหก และ ศูนย์เก้า นะครับสำหรับแนวทาง สาม ตัว หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ชุดเดียวหางเดียวนะครับตำลาววันที่วันศุกร์ที่ สิบแปด นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ ผู้ใดชื่นชอบก็ไปเป็นแนวทางไว้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
เพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ออกพรรษาแล้วฮะเพิ่นให้เนาะ
ครับ
จ้าแม่
ให้ลูกให้หลานตัวออกพรรษาแล้ว
จะได้มีเงินทำบุญเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ อ่ะสำหรับ
ขอให้เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาติดตามนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะย้ำ
คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางตำลาวของคุณแม่น้อยนะครับ วันทุกวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอให้โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อสวัสดีครับ